รยากาศที่บริเวณหอนาฬิกาค่ะของอำเภออรัญญประเทศในวันนี้วันที่ แปด ตุลาคม น้ำได้เข้าท่วมเขตเทศบาลอรัญญประเทศเป็นวันที่สี่แล้วนะคะซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดรวมศูนย์กลางค่ะวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามทสามนายวิสารเตชะธีรวัฒน์จะเดินทางเข้ามาแจกของให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะคะโดยในวันนี้ก็มีผู้ที่ประสบอุทกภัยมารอรับจุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นส่วนของโรงพยาบาลแล้วก็จุดที่เป็นศูนย์กลางของเจ้าหน้าที่ที่รอช่วยเหลือประชาชนด้านหน้าของดิฉันนะคะจะเป็นถนนเจ้าพระยาบดินทร์ค่ะแล้วก็เป็นโซนที่เข้าไปสู่ถนนหน้าของ พระสยามเทวาธิราชซึ่งขณะนี้นะคะด้านในเนี่ยน้ำสูงถึงหกสิบเซนติเมตรแล้วก็เข้าไปด้านในนะคะจะเป็นโซนตลาดวังปาตองค่ะความสูงของน้ำยังคงอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ที่เข้ามาบริการประชาชนจะออกไปส่งตามบ้านนะคะเป็นรอบๆส่วนการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเทศบาลอรัญขณะนี้ก็มีในส่วนของรถไถนะคะซึ่งจะเป็นเก็บค่าจ้างนะคะ รายละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทการเดินทางของพี่น้องประชาชนค่อนข้างลำบากค่ะขณะนี้ส่วนน้ำบางส่วนในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วนะคะทางด้านอำเภออรัญญประเทศน้ำส่วนหนึ่งกำลังไหลลงไปที่ทางด้านจังหวัดเบนเตเมนจอยประเทศกัมพูชาทราบว่าตอนนี้แนวชายแดนในหลายพื้นที่กำลังลำบาก